ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
Please don't die ครับโอเคครับ
โอเคครับ
อี พี นี้นะฮะก็เป็น อี พี ของการเพาะเมล็ดนะฮะวันนี้พี่เอ็มจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเพาะเมล็ดตามสไตล์ของพี่เอ็มกันนะครับ
อืม ใช่ครับ
ก็อุปกรณ์ไม่มีอะไรมาก
อุปกรณ์ อืม
นะครับง่ายๆนะครับ
มีกระถาง เราก็มีกระถางนะบางคนก็อาจจะใช้เป็นไอ้ถ้วยโฟมหรืออะไรก็ได้นะเอาที่ถนัด
กระถางไซส์เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้พี่ใช้อยู่หกหกนิ้วหกนิ้วส่วน
พี่ใช้หกนิ้ว ข้างในใส่
อ่ากาบมะพร้าว
กาบมะพร้าวนะครับ
นะครับ อืมแล้วก็มีมีถุง
แล้วก็ มีถุง
มีถุงพลาสติก
อันนี้ก็เอาไว้
อ่า มีถุงพลาสติก
เสร็จแล้วก็คือเอาไว้ใส่กระถางนะครับ
ใช่แล้วก็มีหนังยางเอาไว้ผูกปิดปากถุง
แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น
มีน้ำ
ถาดน้ำนะครับ
อ่าแล้วก็มีมีปุ๋ยนิดหน่อยที่เราใช้เป็นธาตุอาหาร
อ่า อ่าเป็นธาตุอาหารเสริม
นี่แบบนี้ อ่าเป็นน้ำผึ้งป่าไม่ใช่
ไม่ใช่แค่ขวดนะครับ
แค่ขวด
อ่าแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับก็คือ
มะเมล็ดอันนี้
เมล็ดนะครับเมล็ด
อ่า
ก็คือไอตัวเมล็ดเนี่ยเราก็จะได้จากไอตัวกระป๋อง
ใช่ที่เราไปผสมเกสร
ที่ผสมเกสรมาแล้ว
อ่าแล้วก็ได้เมล็ดมา
ก็เอามาล้าง
ล้างแล้วก็ผึ่งไว้
ผึ่งให้แห้งซึ่งอันนี้ผึ่งมาหลายเดือนละ
อ่าอันนี้ น่าจะสองเดือนนั่นแหละวางไว้จริงๆเรียกว่าผึ่งไม่ได้วางไว้เฉยๆ
วางไว้เฉยๆนะครับก็
อ่าแล้วก็มีดินดินอ่าโอเคมา
ใช่ มา
เริ่มกันเลย
ก็เริ่มกันไม่ยากนะครับเดี๋ยวพี่เอ็มจะพาทุกคนไปเริ่มกันเลย
อ่า ได้
เริ่มจากอะไรก่อนนะพี่
แล้วก็คืออันนี้เราเตรียมมาแล้วเนาะแล้วก็เอาดินใส่ข้างบนเลย อ่า
อันนี้คือกาบมะพร้าวอย่างเดียว
กาวมะพร้าวอย่างเดียว
อ่า เริ่มจากเอาดินใส่
อ่า อ่าเอาดินใส่นี่ดิน
โอ้โห
ใส่เข้าไป อืม คือส่วนตัวนี้จะใช้ดินที่ ดินที่ปลูกดินที่ใช้ปลูกเลยเพราะว่าเพราะว่าบางครั้งนี่เราเพาะไว้นานเราไม่มีเวลาแยกมันก็จะอยู่ได้ สารอาหารก็จะยังมีอยู่
อ๋อคือมีสารอาหารในดินอยู่แล้ว
ใช่
ต้องกดไหมครับพี่
ไม่ต้องไม่ต้อง อ่ะแค่แค่อ่ะประมาณนี้ฮะเรียบร้อย
อ่าเกลี่ยๆเนาะโอเค
ใช่คือเพาะเมล็ดเนี่ยคือต้นมันเล็กเนาะต้นมันเล็กแล้วก็ราก
เมล็ดมันเล็ก
เออเมล็ดมันเล็กต้นที่มันเพิ่งงอกมาก็เล็ก
อืม
เอ่อรากมันไม่ได้ยาวมากเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ดินทั้งเต็มทั้งหมดก็ได้ แล้วก็ใช้กาบมะพร้าวช่วยเก็บความชื้นให้มัน
อ๋อ อ๋อ โอเค
นะครับอ่ะสมมุติเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ ไปแช่น้ำที่เราเตรียมไว้อ่ะลืมไปต้องใส่ปุ๋ยด้วย
อ๋อ
อ่ะปุ๋ยนี้ก็
มีมี ราดเลยอะครับพี่
ก็ใส่ไปในน้ำเลย
อ๋อใส่ไปในน้ำเหรอ
ใช่
ใส่เยอะใส่หมดเลยเหรอครับพี่
หมดเลยก็ได้เดี๋ยวเอาไปใช้ต่อ
อ๋อ โอ
อืมคนนิดนึง
เค <laughs> คนด้วยขวดเลย
<laughs> คนด้วยขวดเลย
คนด้วยขวดเลยบ้านๆนะครับบ้านๆเมื่อกี้เห็นผมแบบ
เออ อ่าเอาที่สะดวกฮะ เออใคร
อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ถนัดใครถนัดใช้มือก็เอามือคนก็ได้
เอาเป็นคนก็ได้ไม่อันตราย
อ่าแล้วก็เนี่ยเอาเอาทั้งอย่างเงี้ย อ่าแช่ไว้น้ำไปเลย นะครับ
แช่ไว้นานไหมครับ
แช่จนกว่าน้ำจะชุ่มขึ้นมาถึงถึง
อ๋อมันจะดูดขึ้นมาถึงดินข้างบนเลยเหรอโอ้
ใช่ ใช่ อันนี้ก็ใส่เยอะหน่อยเพื่อให้มันเพิ่มความเร็ว
อืม
อ่ะ
อ่ะแค่นี้
อ่ะแค่นี้แล้วก็
อ่าอันนี้พี่ก็แช่ไปก่อนรอให้มันชุ่มขึ้นมาถึงดินข้างบนเนาะ
อืมใช่ใช่
อ่า แล้วการเพาะเมล็ดมันสำคัญยังไงพี่
ก็ คือข้อดีของการเพาะเมล็ดก็คือมันเรื่องของปริมาณเนาะก็คือเวลาที่เรา ต้องการคือเอางี้ว่าเราเคยพูดถึงการชำหน่อเนาะที่เราเด็ดหน่อทาน้ำยาล้างราก
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่เอาหน่อนั้นมาลงกับเพาะเมล็ด
คือ ใช่
อ่า
ก็คือเด็ดหน่อมาเนี่ยมันก็สมมติเราเด็ดมาจากต้นไหนเนี่ยเอ่อหน่อที่ได้ก็จะเหมือนต้นนั้นโดยส่วนใหญ่เนาะ
อืม
อ่าแต่ว่าการเพาะเมล็ดเนี่ยคือการเอาเกสรอีกตัวหนึ่งเกสรจากอีกต้นหนึ่งกับอีกต้นหนึ่งมาผสมกัน
อืม
เพราะฉะนั้น ตัวเมล็ดที่ได้เนี่ยก็จะเราไม่รู้หรอกว่าเหมือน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 คนอะเหมือนเหมือนเหมือนคนเหมือนสิ่งมีชีวิตอะ
อืม
เวลาที่มาครอสกันแล้วลูกลูกออกมาจะหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อ
ถูกไหม
เออก็จะเหมือนแบบจะได้สัดส่วนอันนั้นอันนี้ผสมกับอันนั้นอัน่นี้ก็คืออาจจะได้แบบผิวไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช อืม
หน้าตาไม่เหมือนกัน
บางทีก็อาจจะได้ลักษณะเด่นของต้นนี้กับต้นนี้มารวมกันกลายเป็นต้นที่สวยสวยยิ่งขึ้น
อ๋อ เออมันก็น่าสนุกไปอีกแบบเนาะเหมือนต้องมานั่งลุ้นกันอย่างนี้ใช่ไหมครับเออ
ใช่ ใช่แล้วก็การเพาะเมล็ดนี่ข้อดีคือฝักหนึ่งอ่ะก็มีหลายร้อยเมล็ดเนาะแล้วก็ได้
โอ้ได้หลายร้อยเมล็ดเลยครับ
ใช่ก็ก็จะได้แบบหลายๆร้อยต้นอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็มาคัดเอาต้นที่สวยๆที่เราชอบ
โอ้ก็ดูจากสภาพหน้าดินละน่าจะชุ่มแล้ว
อ่า น่าจะพอได้ละ
ก็คือแช่ไว้ประมาณหนึ่งเนาะ
คือปกติอ่ะจะโรยลงไปโรย
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย แล้วก็พอโรยเสร็จแล้วอ่ะจึงยกใส่ถุงแล้วก็ปิดเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่
อ่า
เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยอ่า
อ่า นี่คือเมล็ดของเรานะครับ
ครับ
อ่า
เมล็ดมันเล็กมากเลยนะ
เล็กจริงๆอ่ะ
อ่ะ
อ่า
อ๋อ เอาเทใส่มือ
อ่า ยังไงก็ได้ขอให้โรยลงขอให้โรยลงไปได้
ยังไงก็ได้ แล้วอย่างนี้มันไม่มีเมล็ดที่มันไปทับๆกันเหรอพี่
มีมี
เอาแล้วมันไม่โตทับกันเหรอหรือมันจะไม่โตกลายเป็นไม่โตไปไหม
อืมถ้ามันโตขึ้นมามันก็เดี๋ยวหาทางโผล่ขึ้นมาเองนะ
อ๋อ
เออ
มันก็จะหาทางโตของมันเอง
ใช่
เพราะเราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปเม็ดไปเรียงเรียงเรียงอย่างนี้ได้ทุกอันถูกไหม
อันนี้มันเล็กเกิน
เล็กเกินนะเพราะผมดูแล้วโห
ใช่ นี่
เล็กมากเลยอะ
นี่เล็กแบบนิดเดียว
ไม่เห็นนะ
เออนั่นน่ะเห็น
เออมันเล็กนิดเดียวจริงๆก็พยายามโรยให้ทั่วกระถางอะเนาะ
ใช่กระโดดแบบกระจายกระจาย
อืม
อืมอันนี้ก็จะดูแน่นไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
อืม หลังจากที่เราโรยเมล็ดลงไปลงดินเสร็จเรียบร้อยอ่ะ
เมล็ดเสร็จแล้ว ใช่
อ่ะอันนี้ปอช่วยจับไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ง่ายเลยเหรอครับโอ้โห
อืม
แล้วมือโปร
มือโปร
มือโปร
อ่าเนี่ยแล้วก็
ฟ้า อ้าถุงไว้
อาถุงไว้
อ่ะผมช่วยจับนิดนึงแล้วกันถือว่าผมช่วย
อ่ะ
อ่า
เอ้ยเอาลืมไปเดี๋ยวน้ำมันจะนี่
บอกแล้วเขามือโปร
<laughs> นี่
อ๋อ
ใส่ลงไปเลยอ่าแบบนี้
ชึบ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาคุม
อ่า ใช่
เฮ้ย
เข้าใจยังว่าทำไมโลโก้เรา
ฮะ
<laughs> ทำไมโลโก้เราต้องเป็นสล็อตใช่ไหมฮะ
อ่า
จริงๆมันเร็วมากเลยนะ
บางทีบางทีเพื่อนๆดูก็อาจจะรู้สึกว่าแบบขัดใจหรือเปล่า
ขัดใจ
<laughs> ไม่ขัดใจหรอกไม่ขัดใจ
ใครขัดใจก็ทำเองเลยนะครับ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
<laughs> เฉียบ
ส่วนใครส่วนมันครับ ชอบแบบไหนทำแบบนั้น
นี่แหละ
นี่แล้วก็จะเป็นแบบนี้
เป็นตัวเรา
อ่า
อ่าโอเคนี่ก็คือ
อ่า นี่
จบแล้ว
อ่าแล้วก็
เสร็จแล้วหนังยางเนี่ยหัวใจสำคัญหนังยาง
นี่ ผูกอย่างกับผูกถุงแกง
หนังยางสำคัญมากนะครับ
ผูกอย่างกับผูกถุงแกงเลยนะนี่ แบบนี้เลยจุบ
ใช้ skill
อ่า
แม่ค้าขายข้าวแกง
<laughs> อ่ะ
เนี่ยคล่องซะด้วย
แม่ค้าขายข้าวแกงนี่หมุนนะหมุนติ้วๆเลย
อ่าโอเคจบแล้ว
อ่ะ จบแล้วแล้วก็
รอ
วางไว้อย่างนี้นี่
หลังจากนี้ประมาณกี่สัปดาห์ครับพี่
คือประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะเริ่มงอกแล้วแล้วก็ประมาณสัก สามถึงห้าเดือนเนี่ยก็จะเริ่มแยกพอร์ตได้ละ
เริ่มเป็นเริ่มเป็นหัวขึ้นมาเริ่มเป็นหัวขึ้นมาไอตัวตอนที่มันขึ้นมาเนี่ย
เริ่มเป็นหัว
พอมันเป็น
อืม
pot เราค่อยไปแยกกันอีกทีหนึ่ง
ใช่
ซึ่งติดตามนะครับใน อี พี ถัดๆไปนะครับเราจะทำการแยก pot ให้ดู
ใช่
เจ้าตัวนี้
อ๋อ
นะครับ
อันหนึ่งที่ไม่ควรลืมอย่างยิ่งก็คือ
ปากกา
ก็คือเราต้องแท็กด้วยนะครับว่าเรา
ทำเมื่อไหร่อะครับ
ว่าไอ้ pot เนี้ยเป็นเมล็ดของอะไร
อ๋อ
แล้วก็เราทำไว้เมื่อไหร่
เอ้ย
อ่าอันนี้ของเราคืออะไรครับ
นี่คืออะไรครับพี่
มันเขียนว่า S
สปาครับพี่
S อ่ามันเขียนว่าสปา
ก็คือมาจากที่นวดอะครับพี่
อ่ามันมาจากสปานะฮะ
เออมาจากไหนอะพี่
มาจากสปา มัน
สปาดีๆนี่คือชื่ออาบอบนวดป่ะครับพี่
อ่าดีๆ <laughs> สปาก็คือ ซี พี เอ
อ๋อ
อ่าอันนี้เขียนแบบพอเข้าใจแล้วก็ดีๆก็คือ Daydream
อ๋อแหมคิดว่าเป็นยี่ห้ออาบอบนวดที่ไหน
เออแล้วก็อ่า <laughs> แล้วก็เราเฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่น้องบอสสิบเนาะ
จิบครับพี่
อ่าวันที่สิบ ทับสิบสองนะครับแล้วก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม ห้า หกสิบห้าโอเค
อ่าก็จะประมาณนี้อันนี้
อ่าเขียนเสร็จแล้วนะครับก็
อ่าเขียนเสร็จแล้ว
เราก็รอติดตามอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วก็อีก
ใช
สามถึงห้าสัปดาห์ก็จะมาเป็นแยกสามารถแยกพอร์ตได้แล้ว
่ ไม่ไม่ไม่ใช่สามถึงห้าสัปดาห์สามถึงห้าเดือน
อ๋อก็คืออีกสาม สามถึงห้าเดือนนะครับก็จะมาแยกพอร์ตกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องนะครับ
นะครับ โอเคก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้นะครับเพื่อที่จะให้ไม่พลาดนะครับว่าครั้งหน้าพี่เอ็มจะพาทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะไปแยกพอร์ตกันนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
แทมแทมแท ม อืม อืม สวัสดีครับ